สวัสดีค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนถามถึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถสร้างรายได้เสริม หรือว่าอาจจะเป็นรายได้หลักในอนาคตเลยก็ได้ค่ะ มาที่ตัวจัดการหลังบ้านของ Blogger นะคะ แล้วก็คลิกในส่วนของรายได้ตรงนี้ค่ะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะสำหรับใครที่มีบัญชี AdSense อยู่แล้วก็สามารถเชื่อมต่อมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีบัญชี AdSense ก็สามารถคลิกสร้างบัญชี AdSense ใหม่จากตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากคลิกสร้างบัญชีแล้วนะคะ ก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คลิกสร้างบัญชีได้เลยนะคะ ข้อดีของการสร้างรายได้ด้วย AdSense ก็คือมันจะมีโฆษณาหลากหลายนะคะสำหรับใครที่เขียนให้จะมีโฆษณาสินค้าหรือว่าโฆษณาแนวที่เราเขียนหรือเปล่า AdSense นี่ก็จะพยายามหาสิ่งที่ใกล้เคียงหรือว่าสิ่งนั้นมาให้นะคะ จะช่วยให้เกิดการคลิกมากยิ่งขึ้นค่ะ สมมุติลูกค้ามาเกี่ยวกับการแต่งหน้าใช่ไหมคะ เราอาจจะสอนแต่งหน้า สินค้าก็อาจจะเป็นเครื่องสำอางต่างๆ ก็จะเชิญชวนให้ลูกค้าคลิกมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมุติเขาเข้ามาดูการแต่งหน้า แต่ว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับอย่างอื่น ก็ทำให้เขาไม่เกิดความสนใจนะคะ การคลิกก็จะน้อยลงค่ะ เป็นข้อดีของ AdSense นะคะ เพราะว่ามีโฆษณาหลากหลาย โฆษณาเยอะ แล้วระบบของเขาก็จะหาโฆษณาที่น่าจะเหมาะกับผู้อ่านของเรานะคะ หรือว่าน่าจะเกิดการคลิกสูงสุดค่ะสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าเออบอกภาษาไทยเนี่ยจะสร้างรายได้ได้เหรอ ขอบอกเลยว่าสร้างรายได้ได้นะคะ อาจจะไม่มากเท่าภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากค่าเงินหรืออะไรต่างๆ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ มีหลักแสนให้เห็นเหมือนกันค่ะ ใครที่อยากจะทำเป็นอาชีพเสริม หรือว่าต่อยอดเป็นอาชีพหลักก็ถือเป็นตัวเลือกดีๆอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ